ทายะทายะทากันสะพี่น้องถ้าปวดขาปวดน่องเชิญลองใช้ ปวดข้อปวดเข่ามือเท้าชา ก็อย่ามัวรอช้าทากันไว้ ใช้สูตรใช้ดม อีตอนลมมันขึ้นจะสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลาย อัมพฤกษ์อัมพาต อย่าขาดทายะ เอาไปนวดกันซะนะ ทั้งหญิงทั้งชายเลยครับ มีคนข้างบ้านนะเป็นอัมพฤกษ์อัมพฤกษ์นี่เดินได้นะแต่ว่ามันกระย่องกระแย่งนะ เดินกระย่องกระแย่งไอเราก็เลยแนะนำให้ใช้ทายะตอนนี้ดีขึ้นแล้ว นี่ทายะขวดเดียว กลิ่นหอมสมุนไพร อยากแนะนำเพราะว่ารุ่นเราเนี่ยนะ ข้อเข่าพวกอะไรมันเสื่อมหมดแล้ว เราก็ต้อง เนี่ยต้องมีตัวช่วยที่ดีครับ แล้วใช้ได้ผล นะ เชื่อผมนะเพื่อนๆพี่น้อง หลังออกกำลังกายก็ได้ทา เราวิ่งเราอะไรนะแล้วก็ มันปวดเป็นเคล็ดอะไรเงี้ย เพราะรุ่นเราเนี่ยจริงๆมันอยู่ดีๆก็เคล็ดเฉยๆกัน ครับเพราะว่าข้อไม่ดีแล้วมันเสื่อม เราก็ต้องมีตัวช่วยที่ดีคือทายะ ติดบ้านติดบ้านติดตัว ผมว่าติดบ้านติดตัวประจำ นี่ ยังไงผมอยากแนะนำให้ใช้เพราะว่า เราอะแบบรุ่นผมอะไม่ต้องรุ่นผมนะรุ่นคุณหนุ่มคุณสาวนี่ก็เป็นกันหมด ใช่ เพราะว่ามันใช้ร่างกายเยอะก็เลยต้องมีตัวช่วยที่ดี หลังออกกำลังกายก็ได้ครับหรือว่าตอนที่เราทำงาน อยู่กับบ้าน ผมทำงานทั้งวันนะ ไม่ต่อท่อน้ำเองต่อไฟเอง แต่ก็ยังไหว ไม่ปวดไม่เมื่อยเพราะเรามีตัวช่วยที่ดีคือทายะปวดเมื่อยปุ๊บก็ทาเลย อย่ามัวรอ ทา แล้วหอม หอมสมุนไพร ดีจัง ให้ลูกหลานนวดให้ก็ได้ ทาแล้วก็ให้ลูกหลานนวด เส้นเลือดขอดก็ใช้ได้ ผมนี่ที่แรกขอโทษ เส้นเลือดขอดเยอะมากเลยทีเนี้ย เบาเยอะเลยครับ แทบจะหายไปแล้วเนี่ย เส้นเลือดผมขอดเพราะว่า คุณแม่ผมมาเส้นเลือดขอดเยอะไงเราก็คงจะ ติดมา